ไอรอนแมน มหาปลัยคนเกราะเหล็ก
โทนี่ สตาร์ค มองการไกล อัจฉริยะ อเมริกันผู้รักชาติ แม้ในช่วงเยาว์วัย ลูกชายของฮาวเวิร์ด สตาร์คตำนานนักคิดค้นอาวุธผู้นี้ก็ฉายแววความปราดเปรื่องโดดเด่นไม่เหมือนใคร ต่อวงจรไฟฟ้าได้ตั้งแต่สี่ขวบ หกขวบประกอบเครื่องยนต์ได้ และพออายุ สิบเจ็ด ปีก็ได้รับปริญญาเกียรตินิยมจาก เอ็ม ไอ ที จากนั้นบิดาที่รักก็จากไป โอบาเดอาสเตนหุ้นส่วนและเพื่อนแต่วัยเด็กของพ่อเขาช่วยดูแลกิจการที่พ่อเขาสร้างไว้ต่อให้ชั่วคราว จนเขาครบ ยี่สิบเอ็ด บุตรชายปรมาจารย์ผู้นี้ก็กลับมารับตำแหน่ง ซี อี โอ คนใหม่ของ Stark Industry โดยกุญแจแห่งอัจฉริยะ โทนี่เปิดประตูสู่ยุคใหม่ของวงการ สร้างอาวุธอัจฉริยะกลไกหุ่นขั้นสูง การเล็งเป้าด้วยดาวเทียม วันนี้โทนี่ สตาร์คได้พลิกโฉมใหม่ให้อุตสาหกรรมการผลิตอาวุธโดยพิทักษ์สันติภาพ และปกป้องทุกแห่งทั่วโลก ดัสตรีหุ่นตัวนี้แนะนำได้คำเดียวเอาอย่างเอานะ <laughs> รีบสละเรือโดยด่วน ชาวเรือเหาะฮินเดนเบิร์กได้ยินไซเรนไหม
ชิว